สวัสดีครับผม วันนี้ตกปลาบ่อ200ไร่นะครับ มาตกปลานิลครับผม วันนี้เอาสายหวานมา เหยื่อฝุ่นนักล่าครับ นี่ครับ เหยื่อฝุ่นนักล่าครับ เหยื่อที่ใช้คืนนี้ครับ เหยื่อ2ลำ1กะทิ1กล่องครับ ก็ผสมน้ำที่หมายครับ ตกได้เลยครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาตกปลานิลบ่อ200ไร่ครับ มาค้างคืนครับ มาแคมปิ้ง บ่อ200ไร่ครับ บางน้ำเปรี้ยว ค่าคัน75 บาทนะครับ ปลาออกฟรี กะกลางคืนจะมีค่าหัว50 บาทนะครับ นี่ครับ ทีมงานครับ ทีมงานเหยื่อฝุ่นนักล่าครับวันนี้ นี่ครับ สายหวานครับ ทั้งลาว
ยังไงก็ได้ผมว่ายังไงก็ได้แล้วว่าอยู่ที่ว่าน้าจะสับทันไม่ทันใช่ไหม
มันธรรมดา แชมป์นี่ก็โสดเหรอ อ้าวทำไมโสด
ใช่ไหม
โสดจริงจังหรือเปล่า
โสดจริงจัง
หรือว่าไปไปมา
นี่นะครับ วิธีผสมเหยื่อฝุ่นนะครับ ผงกะทินะครับ
อันนี้มีของแถม
กับกะทิ
นี่ กล่องหนึ่ง
ได้หมดนะครับ หรือจะใส่ทั้งคู่ก็ได้นะครับ
นี่ครับเหยื่อ2 ลำหนึ่ง
ชุดนี้ บวกได้ทุกหมายนะครับ เหยื่อ2ลำ1บวกได้ทุกหมายนะครับ นี่ครับใส่เยอะอร่อยเยอะนะครับ ผงนัว ตอนนี้ก็จัดปลานิลมาน่าจะ20 หางได้แล้วครับ นี่ครับวิธีผสมก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่ต้องไปหาตัวแต่งอะไรให้วุ่นวายนะครับ
แต่คนผสมไม่ค่อยจะแต่งอะไร
ชุดละ130 บาทครับผม
นี่ครับ
35ค่าส่งต่างหาก นี่ครับกะทิ
กะทินะครับ ใส่หมดขวดก็ได้ครึ่งขวดก็ได้นะครับ
ใส่ไปเลยครับ
ใส่เยอะอร่อยเยอะ
ไปแล้วเด้อตัวบันไลไปแล้วเด้อ
ใส่เยอะอร่อยเยอะ
น้าไม่เอาไอ้นี่ลองก่อนดู
อะไร
นี่
เสื้อเหรอ
แมน
มีนะ
มันฟูไปแล้วอ่ะ
ของน้าก็มีด้วย
ก็ยกใหม่ได้
เสื้อน้าก็มี
เหรอ
ยกได้
ยกได้เหรอ เหรอ
ครับชุดเดียวครับเกือบเต็มถังครับเกือบ2 โล
นี่นะครับชุดเดียวก็เนี่ยครับ
ชุดเดียวเกือบเต็มถัง
ชุดเดียวเยอะนะครับไม่ใช่ไม่เยอะนะ ดูเหมือนน้อยนะครับแต่ชุดเดียวนี่บอกได้เลยตกได้ทั้งคืนนะครับ
ต้องใจเย็นๆนะครับผสมเหยื่อ
นี่ก็เตรียมทำการแสดงแล้วครับเตรียมเต็นท์เตรียมอะไรก็เรียบร้อยแล้วครับ
นี่ครับ แล้วก็ผสมน้ำที่บ่อได้เลยครับ
แค่นี้พอนะครับตกได้เลยผสมน้ำที่บอกก่อน นี่ครับเป็นกะทิ ห่อก็ได้นะครับ
มานี่
ได้หมดนะครับ
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
เอานุ่มนุ่มๆหน่อย
ใส่เยอะอะไรเยอะ
นุ่มๆหอมละมุน เหมือนจับแก้มเมียเคยจับแก้มเมียเปล่า โอเค
ไลฟ์สดกับคลิป
แข็ง
นี่ครับผสมให้เข้ากันนะครับ ใครชอบแบบไหนชอบนิ่มหรือชอบร่วนชอบฝุ่นได้นะครับ
ใส่ไหมใส่มา
ใส่เลย
นี่ เอากี่กรัม
เยอะเลย เอา ให้ฟุ้งเลย
เยอะไปเปล่า เอาเครื่องปั่นมา
ใส่เยอะอร่อยเยอะ นี่ครับเหยื่อ2ลำ1บวกได้ทุกหมาย
นี่ครับ ปิ๊นี่อยู่แล้วได้แล้ว
นี่แค่นี้อร่อยแล้ว
นี่พอ
ตามชนยิงก็บอกอยู่บามพี่แจ็คมาเลยพี่แจ็คเบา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 
เป็ดเล็ก
อันนี้ปลากิน
เดี๋ยวพี่ตีตรงนี้เลยไป
เอา
เอาเองจะย้ายมันอยู่ใช่ไหม
ตีไปเถอะ
โบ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 
สวิงสวิงสวิง
โบหรือที่ส่ง
ไม่ปลานิน
ปลานิน
ปลานินเข้า
เฮ้ยโอ้ย
นี่ไงตามนี่ไงอัตโนมัติกล้องออโต้
เกี่ยวนี่ เกี่ยว
พี่จัน
เกี่ยวดองเกี่ยวหลังเกี่ยวหลังเกี่ยวหลัง เกี่ยวหลังใช่ไหมมันวิ่ง
จะเข้ากระชังเองก็ไม่บอก
โอ้เกี่ยวสองขอเลย
เอาเบ็ดเอาเบ็ดเอาเบ็ดเรียบร้อย
เกี่ยวสองขอยกเลย
น้องแชมป์
น่าสนุก อาทิตย์
นี่ยังไม่ได้วัดถ้าวัดได้ติดใจมาก
อาทิตย์ที่แล้ว หนูก็ไม่ได้ตั้งใจว่าแตกเขามาก่อน หนูเห็นปลากิน หนูให้แตกกลับไปรับหนูที่เสรีไทย
เกี่ยวปาก
ใช่
สนุกอยู่แล้ว
ไม่ถ้ายิ่งมาแบบว่ามากันสองคนหรือว่าอยู่เนี่ยคือเหมือนกับว่าใครวัดเป็นอะไรเป็นเงี้ยมันก็จะช่วยกันวัดได้ตลอดไง ใครว่างก็วัดจับกันอย่างนี้ ปลานิลไม่ต้องวัดแรงวัดค่อยๆใช่ยกเบาๆพอ
แล้วเขาเรียกปลา
ไม่ต้องขับเร็ว
เออมันตอนนั้นแค่
ไม่เอาไม่เอา
ขวาขวา
เดี๋ยวหลุดอีก
เลยได้เห็นช็อตเลย
ใจเย็นมึงรีบ
กล้องออโต้แล้วยังหันหาปลา
เห็นหลุดปุ๊บโดดสวิงทุบหัวแม่ง
ปลานิลนะครับปลานิลมาแล้ว
แสงสวยมากเลยกล้อง แสงสวย
นี่นะครับปลานิลนะครับบ่อ200ไร่บางน้ำเปรี้ยวนะครับ
ใช้ไม่เป็นเด้อ
กับผลงานเหยื่อฝุ่นนะครับ
ใช้ไม่เป็น
ก็เป็น น้าชำนาญนะครับขับเคลื่อนโดยน้าชำนาญนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับปลานิลนะครับ กับยำเย็นนะครับสวยๆนี่นะครับ
ไปโชว์กล้องโชว์กล้อง
นี่ครับผลงานเหยื่อฝุ่นนะครับ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
มาแล้วครับ เย็นๆครับยำเย็น มี
เปื้อนฝุ่นเออไม่ใช่หรอ
มีเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์ออกมาหน่อยแล้วมีควันไฟเอฟเฟกต์ออกมาแล้วนี่นะครับ
คนน่าชำนาญเหรอคะ
ใครก่อไฟ
โอ้ย ถ้าไม่ขยับรถได้สองตัวเลย
ยังใช่ไหม
ยัง
เฮ้ย
เป็นไรจาน
นี่ครับ นี่ครับผมนี่โอ้โหเซียนครับ มาชำนาญ
เห็นไหมหู ตบป้อมเลย
ฝ่ามือมาหน่อยฝ่ามือบางหน่อย นี่ครับโอ้โห ไซส์ฝ่ามือครับไซส์โล
โอ้โหตาโป๊นะ
นี่ครับ คืนนี้มันแน่ครับ
ถ้าไม่ขยับรถนะ เดี๋ยวที่นอนแล้ว
หนาวแล้วนี่
เดี๋ยวมึงเอารถนอนไม่ได้
เริ่มหนาวแล้วเริ่มเย็นๆแล้ว
นั่นคันกลางคันกลาง
คาไลฟ์สดเลยมือก็ไม่ว่าง
นั่นก็ไม่ฟัง
ยี่สกนะครับ
นี่ไม่ไปลงนะ
จะเป็นยี่สกนะครับ
บอกแล้วตัวนี้มันของแท้
เอ้ยไม่กินของนั้นรถบ้างเนี่ย
ใจเย็น
ยี่สกป่ะยี่สกไหม
ปนิน
ตีไก่นะครับเนี่ยไอ้ทำอ่ะ ตีไก่น่ะ
ลิ้นโบ
โอ้ยแล้วเหรอ
ลิ้นโบ จบแว้นนะครับ
นี่ครับ มาอีกแล้วครับยี่สกแว้นนะครับอันนี้ตีไกลนะครับไม่ได้ตีใกล้ ปลานิลเราจะตีใกล้ครับ นี่ครับ
ยังไง
นี่ครับใช้สวยครับ นี่ครับเซียนแชมป์ครับ
กินหมดนะครับ
ของจริงครับ
ทั้งปลานิลนะครับ
โอ้ยรอยปากหลุดเลยฉีก
เกาะอะไรเกาะบอก
ทีมงานเราครับแจ๋วครับทีมงานเรา
เดี๋ยวเจอรถไถเลย มันอยู่ที่เราเล่น แค่เปิดเบรกแล้วใช่ไหม ใช่อยู่ประคองเรานี่เนี่ย
ยี่สุกเหรอ ยี่สุก ตีก็ตีสุกแล้วเนี่ย เฮ้ย มานี่ดิ
จบไวไหม ผมจบปลาอย่างไว แหม
มาแล้วครับนี่
อีสก
ยี่สุกกินสายหวานครับ
ลองมาดิ
ไซส์โลกว่าครับ ไซส์สวย
ตัวใหญ่ ทุกทีตัวใหญ่ก็ต้อนรับ
ไซส์สวยครับ
อย่างว่ามันหนาวนะ เพราะอะไรไหม ได้ไหมเดี๋ยวเป็ดเจอ โอ้ยเหี้ยแม่งแดกจมเลย
จมเลยเหรอ ยี่สก
ผมจบปลาไวปะล่ะ แป๊บเดียวเองมันอยู่ที่เราเล่น
เฮ้ยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่ครับยี่สก
ยี่สก
ไซส์กำลังแว้นเลยครับ
กินสายหวานครับ
หมูเปล่าหากิน
ไปเร็วเร็วเร็ว อยู่ฝีมือครับโอ้ยกองวะ เดี๋ยวเขาโดนไอ้เขาทำไงวะ ไปก่อนไปก่อน เห็นไหมตาไปไหม มองไปปุ๊บเห็นเลยคว้าเลย ปลานิลใช่ไหม อันนี้ใครตีเขาแค่ไอ้ แค่มันตีไป ตีไปนู่นเลย ตีเทียนป่ะ เหนื่อยละเหนื่อยละ มานี่ละมานี่ละ ตรงนี้เป็นกอหญ้า พี่โซ อ้าวขอเบ็ดด้วย ขอเบ็ดมาอีก ขอเบ็ดมากี่แล้ว เอา แล้วมันหลุดได้ไงเมื่อกี้นี้ เอาสวยขาดเหรอ ผ่อนท้ายมา เช้าแล้วครับเรียบร้อย เมื่อคืนหนาวเย็นครับนี่ ครับหลายชำนาญครับไม่ไหวหนาว กี่หางครับ
200
ค่านอน200
200
ค่านอน200
คือไม่ได้จ่ายกัน
ได้นะเดี๋ยวลงเช้าเรานอนกันนั่นแหละ
ฝุ่นเยอะอยู่ ฝุ่นกับขหัวอยู่
บอกกลางคืนไม่ได้ลงก็แค่นั้นแหละไปลงเช้า
นี่ครับ กินแก้วฮ้อนกันครับกินแก้วฮ้อนกันเช้ามา นึกว่าอยู่ภูทับเบิกครับ
ไม่ทันละเขาขอตังค์กูอีกแล้ว วิ่งวัวพี่ตาเลย
ได้ชะโดกินแล้ว สวิงสวิงสวิง สวิงมาสวิงมา อ๋อมันช้าดึงขึ้นเลยโอ้โห ไอ้ตัวทองควายเลยครับโอ้โห
นี่นะครับสลิง30 ปอนด์นะครับอาจจะก็งัวก็ควายนะครับ
จำกูไว้
นี่ตบหัวด้วย ตบหัวด้วย
200ไร่บางน้ำเปรี้ยวครับเช้านี้
โอ้โหได้ตังค์แล้ว
เอาตักเด็ดตักช้อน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 
30 ปอนด์นะครับสลิง
ผมบอกแล้วนี่หยอดแม่งตรงนี้แหละ
นี่ตกกิเลสเลย
หวานเจี๊ยบ
มันขึ้นตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวตรงนี้เลย
มันคิดอยู่นี่แหละ
จัดให้ครับเช้านี้
หันไปบอบหายไปเลย
เฮ้ยด็อกเก็ตด็อกเก็ต โอ้โหครับ
แจ๋ว
โอ้โห
เป็นไงเราก็บอกเลยอย่าห้าว
น่าจะ4 โลได้ไหม
ตักเขาดิ เดี๋ยวป้าไปมีนะ
เป็นไงล่ะ
นี่ครับเป็นไงครับตักปลาบนบกครับโอ้โห
ของจริงครับ
น่าชำนาญครับ
โคตรเท่
3 โล
3 โล
3 โลกว่า
กว่า
นี่ครับชะโดครับ3 โลนิดๆ เช้าครับตื่นแล้วเก็บของครับผม เก็บของเตรียมตัวกลับ
กลับแล้วเหรอ
ยัง เก็บไว้เฉยๆ
สุลกาย นี่
แป๊บเดียวมันตายมันเห็นอันนี้ไม่แล้วมันตายแล้วเห็นฟ้ามันตายแล้ว
สุลกายครับ 3 โล นี่
ส่งให้พินบน
กล้องยัง เอาเลย ต่ออยู่นี่ดิ เอาเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแล้ว
อยู่ปะ
ปลา
อยู่อยู่อยู่
ดูค่ะ
อยู่
นั่นน่ะ
อยู่ครับอยู่ เข้าใช่ไหม
วิ่งไปสายตัวอีกอะ
ต่อมันมีต่อหัวสูบอยู่ที่สองต่อไง ไม่น่าปล่อยเลย
เบ้เบ้เดินเบ้
ของผมน่าอยู่หลังรถ
เข้าต่อได้ไหม
เข้าต่อ
ก็คือถ้าไม่เกิน2ชุดเนี่ยยังค่าส่ง10 บาทอยู่ครับ
เข้าต่อไปแล้วครับ
ไว้บ่อนึง ของหมู่บ้าน บ้านก็เก็บแหเองสิ วัยรุ่น มันยังไม่สุด รถมันเข้าไปเลย
ออกมาแล้ว อะไรมาแล้ว
เดี๋ยวเรา
แล้วมึงรักคนเลยแล้ว เอา
นี่อันนี้ก็ตี อันนี้เยอะเยอะขนาดนี้
ดูค่ะ
ไป
ส่งอยู่ถึงที่เลย
VIP อ่ะ
เออไปส่งอยู่ถึงที่เลย
ส่งยาที่สาว ของใครล่ะ
อยู่ไหม
นะชำนาไอ้ไม่ใช่น้ารวยส่งเหยื่อถึงที่เหรอคะ ผู้ เขาเอาอันนี้มาเหรอเด้เขาเอาเนื้อตักปลาเขามาเหรอเด้ ดูน่ะ
เร็ว
วัดเลยวัดเลยวัดเลย
กินบ่เย็น
หาอยู่นะเอาหมุนนี่เร็วๆเอาเรียบร้อยเข้าไปอยู่ข้างในนั่นแหละ
อยู่ไหม เอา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 
นั่นหลุดอีกแล้ว
วัดตั้งแต่
เติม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 
ได้เปล่า
ปลาดุกวิ่งแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เอารถได้หรือเปล่า
ดีนะ ไปเร็วเอาเร็วเร็ว เบาเบาเบาเฮ้ยติดไกลติดไกลมั่ง เบาเบาโอ้กลัวเดี๋ยวฮะกลัวเนี่ยดูแล้ว อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก อยู่ป่ะ ปลาอะไร นินใหญ่อะ
เดี๋ยวเพิ่งจับสวิงเลย
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ
ไม่เดี๋ยวผมทุบเลยรอบเนี้ย
จับสวิงที่ไรเห็นหลังแล้วยังไม่อยู่อีก
ใจเย็นใจเย็นใส่สอง
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้
สอนเป็นหรือเปล่า ไล่ตีไง
ขั้นหมานี่แหละ
โอ้ยตัวใหญ่อะ
แต่เห็นแล้วว่าปลานิน
ใหญ่
ปลาไหนวะ
ปลาลงมา
ปลาไหนวะ ที่ตั้งคันสูงเลย
ตัวใหญ่มาก โลเลย โล 1 2 3ที่นี่ที่ไหน
ทางมันไหลสีเพิด
เป็นไงทีเดียวไม่หลุดเห็นไหม
ไม่ได้ยกขึ้นน้ำมาแล้ว
มือ เฮ้ย6 ก้อนแล้วขาด
มันลากไปเลยเอ้ย
ใครเผาไฟอะไรเมื่อกี้ไม่มีใครวัดให้ก็อด
ใครถ่ายอะไรหรือเปล่า ไม่นกบินวะ
ตีแย่งที่เขาเลย แต่ก็จะตีออกมาเลย
ตัวนี้แหละกิน
เขาเยอะกันเงียบเงียบเงียบ
นี่ครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่
เห็นรถเลยคิดว่าเขากลับจาก
ถ้ามาวันอาทิตย์ต้องเป็นอาทิตย์เขาเข้าวันจันทร์เขาบ่าย
ก็ประมาณน่ะคันเข้ามาวันอาทิตย์แต่เช้าสิก็ได้อยู่เข้ามาแลงสิได้อยู่
อันนี้ ต้นกันดูแล้วบ่ได้มาเนี่ยมันหนาฝนเลยบ่มา บ่อยากเป็นผู้ประสบภัย
โอ้ยอย่ามาเลยพี่
นะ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 อยู่แล้ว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  อยู่ไหม
อ๋อตาไข่นรถนะ
อยู่เยอะเลยเยอะเลย
อยู่แค่บอก
ฮะ
จริงเนี่ย
ครับผม ได้เวลากลับก่อนครับ ให้ทีมงานอยู่ต่อครับนะชำนาญ เดี๋ยวมาส่งงานประเด็นครับ
แตกรองเท้าบูท หาพี่รักไม่บอกก็ไม่ได้
พอได้อยู่นี่ มีตัวอยู่
หน้าโลดอยู่ไหน
ก็ถ่ายมาดิ
ร้อน น้าโหลดอยู่ไหนของน้าโหลดกระชังน้าโหลดเดี๋ยวแบ่งให้น้าโหลด
นี่ครับร้านชำนาญครับ ผลงานครับ เหยื่อฝุ่นครับ
กระชังน้าโหลด
เดี๋ยวฝุ่นครับ
หนึ่งคืนหนึ่งวันครับ หนึ่งคืนหนึ่งวัน
แบ่งให้น้าโหลดก่อน
เอากระชังใหญ่ขึ้นมาด้วยวันหรือยัง